ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้ว ไม่ใช่เจอกันอีกแล้วนะ เพราะว่าหายไปนานมาก เกือบเกือบเดือนเลยนะคะ ไม่ได้ลงคลิป แล้วก็ไม่มีคอนเทนต์เลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคอนเทนต์ Night Routine นะคะ ช่วงเย็นทำอะไร วันนี้มีกิจกรรมเยอะมาก เพราะว่าห้องรกนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูคลิปกันนะคะ คิดถึงกันบ้างไหมคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะลงเป็นแบบคลิปรีวิวให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ดู Night Routine ไปก่อนนะคะ อันดับแรกไปจัดห้องกัน ดูความแบบหมอนไปทั่วเลยนะคะ แล้วก็ กระเป๋า อันนี้จะไปไว้บนตู้ กองเสื้อผ้านะคะ เอาไปเก็บในตู้กันนะ แกครัวรกมาก ตอนนี้ห้องแบบ รกเลยนะคะ ถามว่าเสื้อผ้าพวกนี้ใส่ได้ไหมไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาล้างจานต่อนะคะ เพราะว่า <laughs> ดองจานไว้เยอะมากดูสิ อะไรกระเจิดกระจายไปหมดเลย ล้างจานล้างหม้อไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดกันดีกว่าเนาะ ก่อนไปตลาดลืมไปต้องจัดที่นอนก่อน เพราะว่าที่นอนเละมาก คือใครเป็นเหมือนเราบ้างผ้าห่มที่ห้องนะคะ จะเยอะมาก แต่ก็เป็นผ้าห่มเก่าๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าผ่านการซักมาไม่ต่ำกว่าร้อยรอบแล้วเนาะ ตรงนี้สอง ข้างบนเตียงอีกสอง คือเยอะมาก พับผ้าห่มทีคือแบบเหนื่อยเลยค่ะ เพราะบางทีอ่ะเรานอนในกองผ้าห่มอ่ะเราชอบม้วนผ้าห่มดึงผ้าห่มทุกผืนเลยอ่ะมากองกองกันไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ใครชอบนอนเหมือนเราบ้างคือต้องมีแบบผ้าห่มมีหมอนมาหนุนหลังเยอะๆนะคะโอ้ยหอบจัดห้องนิดเดียวคือหอบเลยนะคะ ตอนนี้คือไม่ได้กวาดห้องนานแล้วแต่ก็จะปล่อยไว้ก่อนเนาะเดินไปตลาดกันนะคะ ตลาดอยู่ไม่ไกลเนาะเดินไปก็ถึงอยู่ตรง นี่เองออกจากคอนโดแล้วก็ไปทางซ้ายนิดเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีร้านค้าเปิดเยอะไหม แต่ก็จะลองไปดูนะคะ วันนี้อยากเป็น เมนูส้มตำอะไรประมาณนี้ บรรยากาศดีมากนะคะ ช่วงเย็น ใกล้ถึงแล้วเดินต่อไปนิดนึง นี่นะคะ ได้ทุเรียนด้วยแกช่วงนี้ทุเรียนถูกมาก อันนี้ได้หมอนทองนะคะร้อยหนึ่ง คือเดินแป๊บเดียวเหงื่อท่วมเลยอะ กลับห้องกัน มาล้างผักทำกับข้าวกันนะคะมะเขือเทศแกห้าลูกเองอะยี่สิบบาทแล้วอะ ของแพงมากนะคะ ดีนะมะนาวเหลืออยู่ห้อง ไม่รู้ว่า ถ้าซื้อวันนี้จะราคาเท่าไหร่เนาะเพราะว่าหน้าร้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มาทำกับข้าวกันนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูตำซั่วนะคะตำเฉพาะขนมจีน คือชอบกินแบบนี้มันง่ายมาก แล้วก็ มะละกอแพงสับยากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือตำกัน อุปกรณ์ก็ง่ายๆค่ะ มีพริกสด มะเขือเทศ มะนาวนะคะ มีน้ำมะขามเปียก ปลาร้า แล้วก็น้ำปลาชูรส น้ำตาลค่ะ หมดนี่เลยนะ อันดับแรกจะตำพริกให้แหลกเลยนะคะ นี่นะคะ ซื้อมาสามสิบบาท มะเขือเทศได้หกลูกยี่สิบบาท น้ำปลาร้าขาดไม่ได้นะคะ แม่เหรียญ แล้วก็นี่เลยขนมจีนค่ะ ของมังกรฟ้า ไม่รู้ของอะไรแหละ ช่วงเย็นก็ประมาณนี้ค่ะ หาอะไรกินคือหลายๆครั้งที่ซื้อแล้วมันผิดหวังอะค่ะ มันไม่ได้แซ่บอะ เกือบหมดถาดเลยนะคะ ปกติก็กินหมดนะครึ่งโล วันนี้มีผักชะอมนะอย่างเดียว มากินกันเลยนะคะทุกคน จะบอกว่าปลื้มมาก ปลื้มตรงไหนรู้ปะ ตรงที่ว่าได้มุมกล้องสวยแล้วนะคะ พร้อมที่จะทำคลิปกินเต็มตัว แกคือได้ถาดมาใหม่อ่ะ มันใหญ่มาก ดูสิ ส้มตำดูน้อยไปเลย แล้วเราก็ไม่ได้ตำเยอะด้วยค่ะ ต้องเทแคบหมูลงให้มันเยอะๆ เดี๋ยวแบ่งผักก่อน ผักวันนี้มีชะอมนะคะ แล้วก็ แคบหมูแค่นี้เลยนะคะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน ถ่ายรูปถ่ายรูป พร้อมลงมือค่ะ อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ เปรี้ยวหวาน นัวอร่อย ชะอมไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ก็กินได้เนาะ อืม อร่อยมาก แคบหมู เผ็ดนัว แคบหมูต้องร้านนี้เลยอะ ดูค่ะ อาบน้ำแล้วนะคะทุกคนก็มานั่งเป่าผมกับพัดลมนะคะ ได้เลิกอาบน้ำสักที คือมันรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวค่ะ ก็เลยอาบน้ำ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มสิบนาทีแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะออกไปไหนไหม เพราะว่าก็ รู้สึกว่าหิวนิดๆหน่อยๆนะคะ อาจจะออกไปเดินเล่นวันนี้เป็น night routine ที่รู้สึกว่าเบื่อช่วงเวลากลางคืนมากนะคะ ก็จะหาอะไรทำดีกว่าจะมาแบบติดแงกเล่นโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าปกติตอนกลางคืนคือ เล่นโทรศัพท์เล่นโซเชียลหนักมาก เดี๋ยวเป่าผมก่อนนะคะทุกคน เป่าผมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ยินเสียงพัดลมนิดหนึ่ง คือยังไม่แห้งดีหรอก แต่ก็ โอเคกว่าเราปล่อยให้เปียกแล้วก็นอนเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ออกไปข้างนอกนะคะ อาจจะไปเซเว่นไปเดินเล่นให้มันแห้งนิดนึง แล้วก็ ถ้าไม่แห้งเราก็จะมานั่งหน้าพัดลม ก็จะได้ยินเสียงพัดลมแบบนี้เลย ตอนคืนนะคะ ก็จะทาเป็นพวกเซรั่มง่ายๆแบบนี้นะคะ คือไม่ค่อยได้พิถีพิถันอะไรกับหน้ามากนะ ผิวหน้าก็จะเลยแบบ ก็จะประมาณนี้ เวลาทาก็ง่ายๆเลยนะคะ คือเรารู้สึกว่าอะไรที่มันให้ความชุ่มชื้นอะ มันก็พอแล้วเปล่ากับหน้าเราอะค่ะ จริงๆคือจะบีบใส่มือแล้วก็ลูบเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือแบบ อัดคลิปก็เลยแบบมาแต้มซะหน่อย เห็นไหม ชุ่มชื้นมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิวเป็นอะไรที่แบบ ชัดมากนะคะทุกคน เปอะผมไปหมดละ อย่าลืมทาคอด้วยนะ ทาหลังคอด้วยก็ดี ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะไม่แต่งหน้าอะไรเพิ่มแล้ว จริงๆคือชอบอยู่หน้าสดมาก แล้วหลายคนก็จะทักว่าทำไมหน้าซีดจัง คือเรามองแล้วมัน มันไม่ได้ซีด มันสวยอยู่ โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรทำกัน คือตั้งแต่กลับบ้านสงกรานต์อะ ผิวเราไหม้มาก แล้วคือในห้องเนี่ย ซื้อโลชั่นตัวนี้มาไว้นานมาก เพิ่งทาไปแค่ครั้งเดียวเองนะคะ เพิ่งแกะไปไม่นาน ตัวนี้จะเป็นแบบ ของวาสลีนเนาะ สูตรกูต้า คือมันใช้ได้นานมากนะคะ ถ้ากลางวันเราก็จะใช้ เป็นกันแดดตัวนี้นะคะ ถ้ากลางคืนเราก็จะพยายามแบบ มาเซิร์ฟเซิร์ฟทานิดๆหน่อยๆนะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีขาวแบบเนี้ย ก็จะทาผิว ทาพวกแขนนะคะ แล้วก็ขาอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะคะ คือเป็นคนขี้เกียจทาครีมจนครีมที่ซื้อไว้อะกลัวมันจะหมดอายุอยู่นะ มันเยอะมากนะคะ พวกโลชั่น บำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ยเยอะ โลชั่นน่ะจะซื้อ ซื้อง่ายนะ เพราะว่ามันใช้อะไรก็ได้ แต่หน้าเนี่ยคือไม่ค่อย ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีค่าใช้จ่ายสูง ก็จะซื้อพวกครีมซองในเซเว่นมากกว่านะคะ ดีใจวันนี้ได้ทาครีมนะทุกคน แล้วก็ได้อาบน้ำด้วย ปกติทุกคนจะเห็นเราแบบ ไม่ค่อยอาบน้ำนอน เข้าใจปะ ไปหาอะไรทำกัน มืดหมดแล้วนะคะ คือมันสี่ทุ่มกว่าแล้วใครจะออกมาวะ โน่นเซเว่นเห็นปะ ต้องเดินข้ามไป ซึ่ง skill ข้ามถนนของเราเป็นศูนย์ คือบะหมี่หอมมาก ร้านบะหมี่หมูอยู่หน้าคอนโดเลยหอมมาก แต่ยังอิ่มส้มตำอยู่เลย เดี๋ยวข้ามไปเซเว่นดีกว่า อยากกินอะไรแบบแอ๊บแอ๊บ เหงื่อแตกเลยอ่ะ เดินแป๊บเดียว แล้วทุกครั้งที่มาเซเว่นก็คือต้องเติมเงินหนึ่งร้อย สบู่การปกติจะใช้พวกนี้นะคะ มันจะมีฟองเยอะมาก แต่รู้สึกว่าอยากลองอันเนี้ย นกแก้วอ่ะ ปกติยี่สิบแปดหรือยี่สิบ อันนี้น่าใช้มาก เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ที่ขาดไม่ได้คือน้ำอัดลม เอาเป๊ปซี่แล้วกันวันนี้ มีกุยช่ายทอดด้วย ขายแค่ยี่สิบเก้าบาทเอง ข้าวเหนียวทุเรียนก็มียอมแล้ว จะซื้อแป้งเด็กไว้ด้วยนานแล้วไม่ได้ซื้อแป้งเด็กแบบเนี้ยพกในกระเป๋าไว้ทา แต่ดูก่อนจะเอาอะไรดี พรก็น่าใช้นะหอมดี กินไอติมด้วยเนี่ยจะเอาอันนี้ อร่อยเปรี้ยวเปรี้ยว เมื่อกี้อยากกินข้าวมันไก่กับก๋วยเตี๋ยวไก่ตรงเซเว่นมากค่ะ แล้วก็นอยสบู่มันไม่ลดน่าจะเฉพาะสีเขียว ทุกคน <laughs> เหงื่อแตกข้างนอกร้อนมาก ซื้อแตงโมมานะคะ ซื้อสบู่นกแก้วไม่ไม่ไม่ได้ดูดีๆ คือ ไม่น่าจะสีชมพูอ่ะมันไม่ลดมันลดแค่สีเขียวแต่ไม่เป็นไร มันก็ละสิบสี่บาทเองอ่ะก็มาลองใช้นะคะ ได้ข่าวว่าคนที่เขาหน้าตาดีๆเขาก็ใช้กันอ่ะ แล้วมันรู้สึกว่ามันหอมสีชมพูมันดึงดูดน่าใช้นะคะ ก็ได้แตงโม เดี๋ยวก็มาหาอะไรดูโอ๊ยพูดไม่รู้เรื่อง มาหาอะไรดูดีกว่านะคะ เพราะว่านอนไม่หลับ ตอนนี้จะห้าทุ่มแล้วทุกคนยังตื่นมากินอยู่เลย
ตัว Samsung Galaxy นะครับผมเป็นตัวล่าสุดแล้วนะครับเอสามห้า
อยากได้ซัมซุงอ่ะเอสามห้ากับเอ ห้าห้า
กับ เอห้าห้า นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องฟีเจอร์แต่ละอันกันเลยนะครับผมก็เอ่อขอโทษด้วยนะครับวันนี้ที่
ร้านไหนแบบ อยากเมตตาอยากอนุเคราะห์ส่งมาให้เรารีวิวก็ได้นะอยากเราอยากลองใช้ให้เราเลยก็ดีนะเอาเอสามห้าก็ได้
test อาจจะเยอะไม่ได้นะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องกล้องนะครับผมส่วนใหญ่จะเรื่อง performance เล็กๆน้อยๆนะครับผมการ build quality ต่างๆนานานะครับผมฟีเจอร์ตอนนี้เนี่ยมันจะมีตัวด้วยกันนะครับ
คืออยากใช้มากดูรีวิวแบบ Android แล้วมันอยากใช้มากๆ กินแตงโมกัน เดี๋ยวใต้คลิปนี้นะคะ จะทิ้งช่องทางติดต่อนะคะ เผื่อบางคนอยากจะแบบจ้างรีวิว เพราะตอนนี้ก็เริ่มมีถามเข้ามาเรื่อยๆ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ทิ้งคอนแทคไว้ให้ทุกคนนะคะ อร่อย แต่มันไม่ค่อยเย็น ซื้อไอติมมาด้วย แต่แช่ฟรีซไว้ก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะกินดีไหม จะอ้วนไหม
เราเริ่มต้นก็ได้ดีไซน์สั้นๆก่อนกันนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าทั้งสองสวัสดีครับสวัสดีครับผมแฟนไคละนะครับผมวันนี้เนี่ยผมอยู่ในงานเปิดตัวซัมซุง
ทาดา ไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ต้องกินสิคะ จะได้นอนหลับนอนอิ่ม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อน น่ากินมากแต่มันละลายอยู่นะ ตรงสีเขียวเนี่ย อร่อยมาก แล้วข้างในเปรี้ยวๆ ดี อืม หิวข้าวเลยอ่ะ อยากกินเมี่ยงปลาเผา ดึกๆมาใครเป็นบ้าง ชอบดูคลิปแบบเนี้ย
มา ปูไข่ดาว
แล้วมันหิวตามอ่ะ
มา ไข่ล้นๆจุกๆคือเรา ความสุข อืม
จะเข้านอนแล้วนะคะทุกคน ขืนอยู่ดึกกว่านี้ก็คงจะแบบ เก็บของกินในตู้เย็นมากินจนเรียบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แก้จบปัญหา ความชอบหิวตอนดึกด้วยการเข้านอนดีกว่านะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ Night Routine นะคะ หลายๆคนจะคิดถึงกันไหมเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานเลย บ๊ายบาย